สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเบลเยียมนะคะ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม เอ้ย วันนี้วันที่ 5 มกราคมนะคะ วันนี้ที่บ้านหิมะตกค่ะ ตกมาตอนนี้ ฝนก็ตก หิมะจะละลายแล้วเนี่ย กำลังจะไปให้อาหารไก่นะคะ ให้อาหารไก่นะคะ เป็นไงบ้างสำหรับคนที่รอ คนที่ได้ Test and Go วันนี้ ตอนนี้มีข่าวมาใหม่อีกแล้วว่า ข่าวมาใหม่ บอกว่ารอวันที่ 10 วันที่ 10 มกราจะเป็นวันสุดท้ายที่ปิดรับ Test and Go นะคะ จริงหรือเปล่า ปวดใจแทนคนที่ได้วันที่ 11 12 อ่านดูตอนนี้เหมือนเขาว่าให้ลองพยายามเปลี่ยนวันที่เดินทางนะคะ ให้เดินทางได้ก่อนวันที่ 10 ส่วนตัวตุ๊กอะจอง Test and Go ไม่ได้ใช่ไหม ก็จองเป็นกักตัว 7 วันนะคะ ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว สงสารน้องคนหนึ่งที่บินไปด้วยกันนะคะ บินพร้อมกัน ได้ Test and Go แล้ว ขาวโพลนเลย แต่ไม่คิดว่าจะอยู่ได้นานนะคะ เพราะว่าฝนตกลงมา Pourquoi tu changes le pin ou quoi?
Non, elle fonctionne pas.
อ๋อ หิวข้าวคุณสามีเปลี่ยนไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ มันไม่เทค ขาวโพลนเลยค่ะ แต่ว่าบนภูเขาไม่เยอะนะคะวันนี้ พยากรณ์บอกว่าจะตกถึงวีคเอนเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นหิมะที่ตกพร้อมกับฝนนะคะ สดชื่น สดชื่นรื่นรม เดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อนนะคะอ้าวไม่ไข่ ไม่ไข่เหรอ ไก่ไม่หนาวไม่ไข่เหรอ วันนี้ไก่ยังไม่ไข่ วันนี้ไก่ไม่ไข่นะคะ หนาวมาก หนาวมากไก่ไม่ไข่เลย หิมะตกไม่เยอะเท่าครั้งแรกนะคะ ครั้งที่สองพอเป็นกระแส ตกมาข้อดีก็คือทำให้สว่าง ไม่เศร้าโศกตรม เพราะตั้งแต่คริสต์มาสมานี่ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ฝนตกทำให้คนสุขภาพจิตไม่ดีนะคะ เศร้าสร้อย แต่ถ้าหิมะนี่โอเคเลย เมนูวันนี้กินง่ายๆนะคะ ทอดปอเปี๊ยะแช่แข็งไว้ <laughs> ทอดในหม้อมันทอดฝรั่งนะคะ นี่เป็นหม้อประจำบ้าน ทุกบ้านต้องมีนะคะ หม้อทอดมันฝรั่ง เหมือนหม้อหุงข้าวเราอะ่ะ เพราะว่าชาวเบลเยียมเขากินมันฝรั่งเยอะ มันฝรั่งต้ม มันฝรั่งทอดนะคะ ตรงนี้จะเป็นนาที ตรงนี้จะเป็นนาทีนะคะ เราตั้งโปรแกรมได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิที่เราต้องการ 130 150 ทอดไก่ 170 ทอดมันฝรั่ง 180 190 อันนี้เราตั้งค่าได้นะคะ มัมกินมาในถาดนี้แหละ แบบนี้เลยนะคะ มาหม่ำนะคะ
Il a probablement été projeté hors de la voiture du crématorium.
ร้อนยังร้อนอยู่เลย
Pensez que ce soit dans la région.
ร้อนเย็นก่อนเดียวกินไม่ได้ต้องให้มันเย็นก่อน